ไอ้ไอ้แดงทำไอ้ทำไอ้แดงทำแย่ไอ้นี่มันทำมวยมวยเรารู้คนคนดูมวยคนเล่นมวยคนดูมวยในเวทีเขารู้หมด
อืม
อย่าอย่าอย่าทำน่าเกลียดเกิน
โอเค
สงสารนักมวยสงสารนักมวยอาชีพมันสี่ห้าหมื่นอาชีพมันเลี้ยงครอบครัวมัน
อ่า
มันไม่ใช่มวยผมหรอกแต่ผมพักพวกกันแต่ว่า
โอเค
มีความยุติธรรมหน่อยห้ามมวยมีความยุติธรรมหน่อยฝากไว้แค่นี้เราไม่ได้แพ้ชนะเราไม่ว่าหรอกว่าออกตัวหมดแล้ว
อ่า
หมดยกออกตัวหมดแล้ว
อ๋อโอเคอ่ะ
อ่ะ สวัสดีครับ ตกใจไหมวันนี้มาต่อยช่องเจ็ดต่อยครั้งแรกปะ
ครับ
ถ้าถ้ายกสี่มันมีหัวหน่อย
ต่อยไทยทอดครั้งแรก
ช่องเจ็ดเป็นครั้งแรกนะ
ยกมายก เหมือนตายเหมือนมันไปเหมือนยอมเอานะไม่มันเป็นล้มเลยเนาะ
มัน เหนื่อยกว่าครั้งที่แล้วเยอะเยอะน้อยขนาดไหนครั้งที่แล้วที่เจอกัน
ตื่นเต้นเลยครับ
อ๋อตื่นเต้นด้วยใช่ไหม เออแต่จริงๆก็น้ำหนักมีปัญหาไหมคราวที่แล้วเราต่อยร้อยสี่คราวนี้ต่อยร้อยห้าไอ้ร้อยร้อยสาม
ไม่มีปัญหาพอดี
จริงๆไม่มีปัญหาเราต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ปกติ
ประมาณร้อยหนึ่งร้อยสอง
พอร้อยหนึ่งร้อยสองเองร้อยสามก็ไฟนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้ลดลงมาไม่ได้บีบลงมา
ไม่ ตัวบนมันไม่เอาเรา ตัวตัวบนไม่ไม่เอาเราเราก็จบแล้วใช่ไหมล่ะ
ลดประมาณสามโลกว่า
สามโลกว่านิดหน่อย เออเราคิดว่าเราเสียดายตรงไหนบ้างวันนี้ที่
ลูกล้มครับ
ลูกล้มอ่ะนะ จุกไหมไอไอล้มตอนก่อนก่อนจาก
ไม่
ยกสี่ที่ว่าทับที่เขาทับอ่ะ
ไม่ครับ แต่ว่าแรงมันหาย
อ๋อแต่แรงมันหายเออ
เนี่ยขออีกทีดิ
มีเอาไหมเอาอีกทีไหม
ขออีกทีดิ
อยากแก้มืออีกไหม
เออขออีกทีคาใจอยู่เนี่ย
น้ำหนักเท่าไหร่ดีน้ำหนักเท่าไหร่ดี
ร้อยสามไม่ได้
ร้อยสามเลยก็ได้
โอเคครับ
ต่อยที่ไหนดีอ่ะ